สวัสดีครับ สวัสดีพี่เพื่อน FC ลุงป้านาทุกทุกๆท่านนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ
สวัสดีครับ อยู่ผมบาสเดินป่าพาหลอนนะครับ
สวัสดีครับ อยู่กับผมเมาส์เดินป่าล่าผีนะครับ
ก็วันนี้นะครับเราทั้งสามคนนะครับจะกลับมาเยี่ยมคุณลูกของคุณลุงผีโพงนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราไม่ได้เอาอะไรติดไม้ติดมือมานะ ซึ่งเรามาเนี่ยค่อนข้างดึกแล้วนะครับ
ครับผม
แล้วผมเนี่ยเพิ่งจะกลับมาจากธุระนะครับ
ครับผม
แล้วไม่ได้มาหาแกนานมากนะครับ ไม่รู้ว่าสุขภาพร่างกายของลูกแกเนี่ยจะดีขึ้นยังนะครับ วันนี้เนี่ยเราทั้งสามคนเนี่ยก็ตัดสินใจนะครับ
ครับ
พากันมาดูนะครับลาดลาวนะครับของบึงผีโพงหรือว่าผีโพงนะครับ
ครับ
ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับณตอนนี้นะ
ครับ ครับผม
สุขภาพร่างกายลูกแกเนี่ยดีขึ้นหรือยังนะครับ ตั้งแต่ที่ป่วยนะครับ
ครับ
พี่ อันนี้เนี่ยผมกับน้องบาสก็เพิ่งมาไอ้วันนี้วันแรกเลยนะของเดือนนี้นะครับ
ครับ ครับ
ไม่รู้ว่าจะอยู่อีกหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าคุณลุงเนี่ยเอาลูกแกเนี่ยพาไปเก็บที่อื่นแล้วหรือยังนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับพี่พี่ๆก็โอเคครับ
ครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะบัส
ครับ
และพี่เมาส์นะเดี๋ยวเราทั้งสามคนเนี่ยจะเดินทางเข้าไปยังบึงผีโพงกันนะพี่นะ
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยจะหลอนขนาดไหนนะครับพี่พี่ๆก็ก่อนอื่นนะครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสามคนด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับ
ครับผม
โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราเดินทางเข้าไปกันเลยครับ
ครับ
พร้อมยัง
ไปครับ
พร้อมครับผม
พี่น้องพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไปครับเหมือนผมจะไม่ตกนะครับพี่ขาผมก็ยังหายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับยังอักเสบอีก
ทางเข้าอยู่นี่ใช่ปะ
ไม่รู้อ่ะ
ไง
เดี๋ยวไปใช้นะจะไปเก็บใช้แต่ผมนึกว่าเรามาทำลายร่างกายครับเยอะนะ
อืม
ไม่เจออะไรเลย แกไปไหนของแกวะ
น้ำก็เยอะขึ้นกว่าก่อนนะครับเพราะฝนตก
โอ้โหน้ำเยอะขึ้นมากอ่ะผักตบชวานี่เต็มเลยนะร้านนะ
ฝนตกนะครับ
ใช่
อือหือโอเคเดี๋ยวก่อน
นี่ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ
เฮ้ย
อืม
กูเจอไฟอะไรไม่รู้ว่ะลองไปดูดิ ลุงครับ
น้ำก็เยอะ
เห็นลุงผีโพงหรือเปล่าเดี๋ยวหาจริงเจ็บของเจอไฟหรือเปล่า ลุงครับ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่เจอเมื่อกี้มึงเจอปะ
หึ
เมื่อกี้มึงเจอไหม
เจอ
ฮะ
อืม ไปลองเดินไปดู
อ๋อครับไปดูไม่เจอเขาไปว่ากัน
ที่แล้วเราก็มาแก้เชือกให้ผีโพงนะครับตรงนี้
เออเรามาแก้เชือกกันตรงนี้นะพี่เมานะ
ตรงนี้นะครับ
ใช่
น้องบาสเนี่ยเป็นคนแก้นะครับพี่พี่
ใช่ครับมา
ดูรอยยังมีอยู่เลยนะ
ๆอืมยังมีรอยอยู่เลยนะ เนี่ย อืม ไม่มีใครจริงด้วยว่ะแค่เราลองลองเดินไปที่เดินเฮ้ย
อะไร
ลูกผีโพงปะ
ใช่ปะ
เนี่ยนั่งเศร้าเลยอะเจอปะ
อืม
ฮะ
เจอเจอ
เฮ้ย
ไอ้กวัก
กวักมือเรียกนะ
กวักมือ
เป็นไรเปล่าไปดูดิ น้องจะกวักมือเรียกนะ ยิ่งเหมือนน้องจะนั่งเศร้าอะ
อุ้ย ลืมละ
ไม่ใช่สักคนครับ
ไปไหนน้อง
ไม่รู้ว่าน้องทำอะไร
น้องจะไปไหนแล้วนะ
ไปนู่นไง หลังก้อนหินใหญ่น่ะ
โอ้น้ำเต็มเลยว่ะ
น้ำเต็มเลยน้ำ
ลองดูนะ ไปไหนแล้ววะหายไปเลย
น้ำก็เยอะนะครับเมื่อที่แล้วพวกเรามายังไม่
ไปไหนแล้ววะบัส
น้ำยังไม่ค่อยเยอะครับนี่ฝนตก
ไม่รู้
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
อ๋อ แกให้มาช่วยพ่อแกหรือเปล่า พ่อแกนอนหมดสติหรือเปล่าวะ
น่าจะใช่
มึงลองเข้าไปเรียกอยู่ดิ ลองไปช่วยแกหน่อย
น้องพ่อน้องเป็นไร
ลองคุยกับแกดูดีๆบาส
สะกิดตัวน้องเลยไหม
ลองสะกิดพ่อแกดูดิ ปลุกพ่อแกอะปลุกคุณลุงอะ
ลุงครับเฮ้ย
โอ้ ไม่น่าทำไมเมื่อกี้น้องแกนั่งเศร้า
ใช่ ลุงครับไม่มีดิ้นเลยว่ะ
ๆ ลองเรียกแกให้ตื่นเลย แกน่าจะโดนล้ม เพราะว่าฝนตกหัวแกฟาดพื้นหรือเปล่า
ลุง ลุงครับ
ให้น้องแกช่วยเรียกเลยน้องแกเป็นไรปะ
น้องน้องเรียกพ่อน้องดิ
เขาคุยไทยได้เปล่า
คุยภาษาอะไรอะ
ลองคุยกันเลี่ยงดูดิ
เออควักกวนเธอวะ
มึงก็ช่วยเรียกเลย
เออมึงโซมึงโซมึงโซไม่ดิ้นว่ะ
เรียกให้ตื่นเลยบัสเป็นห่วงแกว่ะ
มึงลองมาดูดิ
คุณลุงครับ
นอนหน้าคว่ำเนี่ย
เออว่ะ แกน่าจะลื่นล้ม
เนี่ยใช่
ปลุกแกให้ตื่นเลย
ลุง
เจอแกหมดนอนหมดสติอยู่นะพี่พี่
ลุงครับ ลุง น้องเรียกพ่อน้องดิ
เป็นห่วงแกว่ะ
น้องแกก็ไม่คุยนะ
เหมือนน้องแกจะร้องเศร้าๆไงไม่รู้อะ
ใช่
ไม่รู้ว่าพ่อเป็นอะไรก็ไม่พูดนะครับ
เฮ้ย น้องแกร้องยินปะแล้วนุ่นอะไรเข้าไป
น้องแกร้องว่ะบาสสงสารว่ะมึงเรียกพ่อแกให้ตื่นเลยปลุกแรงๆเลย
น้องเป็นไร
โอ้โอ้น้องเขาหน่อยดิ
พอแล้วน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พอไม่เป็นไร พอไม่เป็นไร พอไม่เป็นไรหรอกบาสเรียกพ่อแกให้ตื่นเลย
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่เรียกพ่อแกให้เองฮะลุง
ดึงแกขึ้นมา
เฮ้ยโคตรหนักเลย
เกียร์ทางมึงโจ
ลุง
เกียร์ทางเกียร์ทาเบี้ยเกียร์ทาง
เฮ้ยลุงแกตื่นแล้วว่ะ
ฮะ
ลุงแกตื่นแล้วดิ้นแล้วดิ้นแล้ว
เออ เริ่มดิ้นแล้วว่ะ มึงไปดูแกดิ หนูเรียกพ่อเลยพ่อตื่นแล้ว เฮ้ยถอยก่อนเดี๋ยวแกนึกว่าเราทำร้ายร่างกายแก อยู่ห่างๆก่อน
นะกล้อง
อุ้ย หนูพ่อตื่นแล้ว บอกพ่อด้วยนะพวกพี่ไม่ได้มาทำอะไรพวกพี่มาช่วย ลุงครับอองคืออองดี
เฮ้ย
ใจอองคืออองดีลุงโจพวกผมไม่ได้มาทำอะไรนะ เมื่อกี้แกรูปหลังลูกแกด้วยนะ
ใช่
โหเป็นห่วงมากเลยอะ
ตกใจนะ
แกน่าจะลื่นล้มน่าสงสารเลยอะ
ก็ลูกแกก็ร้องไห้อย่างเงี้ย
อืมร้องไห้มันแกได้ยินเลยอะ ลองไปดูจุดที่แกนอนล้มดูดิ
ระวังตัวเอง
เรามันได้มาทำร้าย โอ้ แกน่าจะลงจังหวะ แกเดินลงมาตรงนี้หรือเปล่า
เนี่ยนะ
แล้วก็เนี่ยผ้าตรงเนี้ยพี่พี่ๆมันลื่นอะ
ใช่
ปึกหัวแกน่าจะฟาดตรงนี้เพราะแกนอนอยู่ตรงเนี้ย
ใช่
เฮ้ย
เขาพาลูกไว้ไหน
หากินกบกินเขียดไง แกตื่นแบบ แกน่าจะหิวหรือเปล่า
อืม แล้วก็เอาสลบหิวเปล่า
เออ แบบแกนอนน่าจะเพอเบออาจจะนอนตั้งแต่หัวค่ำอะเพราะตอนนี้ก็จะเที่ยงคืนแล้วอะน้องไม่ต้องห่วงอ๋อแกดูดิ
ใช่
แบบน้องแกจูงพ่อเดินแบบกตัญญูมากอะพี่พี่
ไปลองเดินไปดู
ขนาดพ่อแกครึ่งคนครึ่งอะไรรู้อะแกนั่งกินกบกินเขียดกันเว้ยน้องสารน้องแกอยู่นะ
ใช่ หืมดูดิ น้องแกเหมือนหิวด้วยเลยนะ
กินกับพ่อแกใหญ่เลยอะจับกินกบกินเขียดใหญ่เลยพี่พี่
ใช่
เอางี้เดี๋ยววันหลังละเราเอาไก่พวกเอาปลาดีกว่าเครื่องในหมูเครื่องในเป็ดดีกว่า
ใช่ ใช่ครับ
เพราะว่ามันจะเบากว่ามาก เอ้ยแล้วก็มันจะเนื้ออ่อนกว่านะบานนะ
ใช่ ใช่ครับผม แล้วก็เหม็นข้าว
เพื่อ เพื่อจะเอาไว้ให้ลูกเขากินได้
อืม
ใช่ครับเดี๋ยวเราพวกเราเอาพวกข้างในหมูข้างในไก่มาให้เนี่ยพอมีเด็กด้วย
ลูกแกก็แบบอายุยังน้อยแต่ว่าแบบโดนคุณใส่ของพ่อแกด้วยหรือเปล่านะครับ
แต่ห่วงพ่อมากเลยนะ
ใช่แกรักพ่อมากเลยนะพี่พี่น่าเอ็นดูมากนะครับ ดูแกกินกบกินเขียดกับลูกแกนะ ทีแรกผมก็ว่าผมเจอไฟแวบๆนะ แต่ทีแรกไม่ใช่พอเราส่งมาตรงเนี้ย น้องแกนั่งเศร้าอยู่นะบานนะ
ใช่ครับ
เหมือนพ่อแกจะแบบนอนหมดสติแบบอยากให้คนมาช่วยดีนะครับ วันนี้เนี่ยเรามาด้วยนะ
ใช่ครับ
ไม่งั้นเนี่ยน้องอาจจะแย่แน่แล้วว่าพ่อแกก็อาจจะแย่แน่นะครับ
ใช่
ดีนะวันนี้เรามาบาสถ้าเราลองคิดดูถ้าเราไม่มา คุณลุงก็แย่ดิ
ใช่
คือน่าสงสารมากพี่พี่
เหมือนพอพาลูกกินกบกินเขียดนะครับ
ลองดูพฤติกรรมแกนะบ้านก็ไกลด้วยไม่งั้นเนี่ยเดินกลับไปเอาไก่ให้แกแล้วนะบ้านนะ
ใช่ครับ
อืมแต่ประประเด็นคือเราเดินเข้ามากันไงพี่พี่ค่อนข้างที่จะไกลอยู่นะแล้วก็ขาผมก็อักเสบด้วยนะครับไม่อยากจะเดินบ่อยแต่พี่พี่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราทั้งสามด้วยนะ ขอแค่คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับลุงลุงไม่รู้ว่าแกนอนหมดสติหรือยังวะ แกตื่นมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเบลอร์นะแล้วก็รีบดูลูกรีบหาลูกแกเลยนะ แบบรีบลูบหัวลูกแกมึงเจอไหมบาสเมื่อกี้
เจอเจอ
แกรีบแบบจับลูกแกแล้วก็ลูบหัวเลยอ่ะ แบบน่าจะแบบสงสารลูกแกนะครับ เนอะ
ใช่
คุณลุงครับ ลุงครับ คุณลุงครับ หิวไก่ไหมลุงไม่ได้กินไก่มาค่อนข้างที่จะหลายวันแล้วนะเดี๋ยวผมจะเอาไก่กับปลามาให้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราเอาทั้งไก่ทั้งปลามาให้เลยบัส
ใช่
เราเปลี่ยนแบบไก่กับเครื่องในได้ไหมเผื่อมันมีเด็กไง
เออปลาก็เนื้ออ่อนอยู่นะแต่มีก้างใช่ไหม
ใช่ ใช่
เอาเป็นเออ
แล้วพวกเอาข้างในไก่ข้างในหมูอะไรเงี้ย เด็กมันยังกินได้ไง
ให้พี่ๆคอมเมนต์มาดีกว่าว่าอยากให้เอาอะไรมานะครับ คอมเมนต์มาบอกเนี่ยแล้วผมจะจัดให้นะครับเดี๋ยวจะเอามาให้แกกินนะพี่ๆแล้วก็เราเนี่ยเพิ่งจะเอาไก่เนี่ยไปให้ปอบนะแต่ยังไม่ได้ลงคลิปฝากพี่ๆเพื่อนๆรอติดตามรับชมกันด้วยนะครับเออกินใหญ่เลยอะดูดิแกจับลูกแบบไม่ปล่อยเลยนะบาสนะ
ใช่
อือหือแบบผมปลื้มปิติมากนะครับถ่ายมานี่นะอย่าไปอยู่ใกล้แกเยอะแกแบบจะระแวงเราก็จะใกล้ๆแบบเราก็ถ่ายห่างๆพอเพราะแกก็คงจะไม่ทำร้ายเราแล้วแหละ เพราะเรามาเป็นมิตรนะเรามาช่วยแกเนี่ยค่อนข้างที่จะหลายครั้งแล้วนะ
ใช่ ทั้งถูกมัด
ใช่ทั้งถูกมัดทั้งช่วยแกฝังสัตว์เลี้ยง แล้วก็มาช่วยแกครั้งนี้อีกแล้วก็มาให้ไก่ให้ปลาไม่ได้ทวงบุญคุณนะพี่ๆแต่อธิบายให้ฟังนะครับ
ใช่ ใช่
แกน่าจะไม่ทำร้ายร่างกายเราแล้วนะโอ้น่าสงสารแกมากเลยอะเนี่ยแกน่าจะเดินไปแบบนี้แหละบาสมึงลองเดินไปดูดิ มันลื่นไงเดินลองเดินมาปึ๊บ
ลื่นนะ
ลื่นไหม
เนี่ย น่าจะสะดุดตรงนี้แน่เลย
ไม่ตรงนั้นลื่นนะมึงลองเดินดูดิ
เนี่ยนะ
ลื่นอยู่นะ
ใช่ ลื่น
ลุงครับแกไปไหนวะแกพาไปเอาลูกแกไปเอาของดีให้เราอีกหรือเปล่าวะ
แก ไม่รู้
ลุงผมไม่เอาแล้วนะอย่าถ่ายเลยโยผมไม่เอาแล้วนะลุง ไม่ต้องเอามาให้ผมแล้วนะอย่าถ่ายเลยเด้อครับเอาเครื่องดีเด้อครับมึงโจ้อย่ามือไอ้อย่าถ่ายเรียวเด้อครับ
เดินไปรอบน้ำมาขึ้นเยอะนะฝนตกนะครับ
อืม
เดินมาได้กบเขียด
เมื่อ
เยเล่เด้อครับแม่
กบเขียดก็ร้องนะร้องเยอะเหมือนกันนะ
แกหายไปเลยเหรอบาส
ใช่
ไปนู่น
อือหือ
ไม่รู้พาเดินพาลูกเดินไปไหนนะครับหรือไปหาจบจับกบจับเขียดกินฝั่งนั้นเราก็ไม่รู้
ไม่แน่ วันนี้แกไม่มีไฟตรงจมูกว่ะพี่เดี๋ยวว่าเพลินเพราะแกลื่นล้มอ่ะ แบบหมดสติไปนานอ่ะทำให้คุณใส่แกแบบจางลงอ่ะมันก็เป็นไปได้ไหมบาส
เป็นไปได้
แกพาลูกแกไปฝั่งนู้นแล้วอ่ะ ลองไปไปยืนดูตรงนั้นเนี่ยนี่ตามไปเลยตามผมมาพี่ลิงก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลย
เออน้ำน้ำน้ำมาขึ้นเยอะ
เฮ้ยตัวอะไรเดินมาวะ แล้วเดี๋ยวเรามาวางปลาให้ตรงนี้น้องจะกินอย่างแล้วก็เมื่อกี้แกหากินกบกินเขียดกินอึ่ง
ใช่ แถวนี้นะ
แถวนี้นะเมื่อกี้
เนี่ยลูกลูกออส
เนี่ยลูกองลูกออสเต็มไปหมดเลยนะครับดูดิพี่พี่แล้วก็แกก็กำลังหากินอยู่นู่นแกกินอะไรไม่รู้อ่ะมันกำลังหากินเลยนะนะ
ใช่
อืมดูเหมือนอร่อยอร่อยเลยพี่พี่แกกินใหญ่เลยวะลิ้นเนี่ยเยอะมากนะ อืมดูโอ้โหเมื่อกี้มึงเจอไหมแกป้อนลูกแกด้วยนะ
อืม
พี่พี่เจอทันไหมแกป้อนลูกแกด้วย นะครับ โอ้เฮ้ยเหมือนมีคนขึ้นเขาอะ
ใช่ พวกมาห้าเห็ดป่าแบบเนี้ยนะ
น่าจะเป็นพวกมหาเห็ดละมั้ง
ใช่ครับ
แต่แกก็แต่เราสนใจงานแล้วดีกว่า
ใช่
ไม่รู้พาลูกลุกไปไหน
โอ้โห ยุงเยอะมากเลยนะ
แกพาลูกแกเดินไปอีกแล้วอ่ะพี่พี่
นั่งแล้ว
มันต้องหากินอะไรอย่างนั้นอะ
ใช่ครับ อุ้ยได้ยินเสียงปะ
จับดังต๊อกอะ
ใช่
เนี่ย
โห
แกกินอะไรวะ จับหัวจับอะมึงได้ยินปะ
โอ้โหตัวอะไร
เฮ้ย
ไม่ใช่ เสียงกระป๋องปะฟังดีๆดิ
แกกิน แกกินอะไรไม่รู้
ใช่ปะ
เออ
อื้อหือเสียงกินดัง
แกทำอะไรวะกูก็สงสัยเหมือนกันละแกทำอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยยุงเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ
เยอะมากเลยนะ
เยอะเลยอะ
เฮ้ย ลูกแก่ หัวเราะนี่ว่า
แกเขาอะไรก็ไม่รู้อะ
อืม
ลูกแกหัวเราะด้วยนะพี่พี่
ใช่ เหมือนแกพาลูกแกเล่นอย่างเงี้ยปะ
อืม ใช่ นี่เราก็ไม่รู้นะ
โอ้โห ตัวอะไรเยอะแยะมาก
แป๊บนึงลุงโจ้ลุงโจ้ครับ เบยอะท้องของครู
ยุงเยอะนะ
ใช่
ทั้งยุงทั้งลิ้น
แกน่าจะกินอิ่มแล้วมั้งหรือว่าแกจะขึ้นป่าแล้วครับพี่พี่ฮะดูดิจับมือพ่อไม่ปล่อยอะ ก็คิดเอาพี่พี่อืมไปแล้วนะครับ
หายไปแล้วปะ
เนี่ยเหมือนแกจะขึ้นป่าปะ
ขึ้นป่า
ใช่ปะ
ใช่
ใช่
แกน่าจะกลับที่พักแกอะ
โอ้โห
เพราะแกแบบกินแบบอิ่มแล้วอะ
หายไปแล้วนะ
ไม่รู้แกอยู่ในนั้นเนี่ย
หายไปแล้ว ดูดิ ในป่าก็ไม่มีแล้วนะ
ขึ้นป่าไปแล้วน่าจะขึ้นป่าไปแล้ว
เดินแกไปแค่นั้นอะเมื่อกี้พี่พี่
โอ้โห
เมื่อกี้มึงเจอไหมบาส
เจอ
เมื่อกี้พี่เห็นเดินขึ้นทางเนี้ย
เออผมก็เจอเดินขึ้นไปทางนั้น
แล้วก็หายไปเลย
ใช่ใช่
น่าจะขึ้นเข้าป่าในนี้ไปแล้ว
ใช่พี่
น่าจะกลับที่เก่าหรือเปล่าไปหาที่พักหรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะครับ
อืม กับพาลูกแกไปนอนเงี้ยนะ
อืมไปแล้วเราก็เดินทางกลับแล้วเพราะว่าเราแค่มาดูแต่ดีนะพี่พี่ๆที่เราเนี่ยมาเจอทันตอนที่แกนอนสลบตรงนี้ลูกแกเนี่ย
ลูก ใช่ นั่งเรียกอยู่เนี่ย
นั่งใช่ครับน่าสงสารลูกแกนะ <coughs> แบบนี้ครับเดี๋ยวเราไปเจอกันด้านนอกนะ
เราเจอนั่นเลย
ก็พี่ๆครับ ตอนนี้เนี่ยผมนะครับ และน้องบาสแล้วก็พี่เมาส์นะครับ
ครับ
ใช่
ได้ออกมายังข้างนอกแล้วนะครับพี่ๆ
ครับผม
ก็เมื่อกี้นะครับ เราเนี่ยนะครับ ตอนเดินเข้าไปเนี่ย
ครับ
เจอนะกับลูกผีโพงเนี่ยกำลังนั่งเศร้าเลยนะครับ
ใช่
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรทีแรกนะครับพอลาเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ย เจอน้องแกเนี่ยกวักมือเรียกนะ
ครับ
เหมือนทำท่าว่าจะให้เข้าไปช่วยอะไรสักอย่างนะครับ
ครับผม
ผมกับน้องบาสเนี่ย แล้วก็พี่เมาส์ก็เดินเข้าไปนะ ตามมือน้องนะครับ <coughs> ทีเนี้ยพอลาเดินเข้าไปนะครับ เจอเข้ากับร่างของพ่อน้องนะครับ นอนหมดสติอยู่นะครับ
ครับ
เราเนี่ยก็ทำการช่วยเหลือนะโดยน้องบาสเนี่ยไปปลุกนะครับ
ใช่
จนแกเนี่ยตื่นนะพี่ๆไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแกถึงนอนหมดสตินะครับพี่ๆอันนี้เราก็ไม่ทราบสาเหตุนะครับ
ครับ
ก็ยังไงเนี่ยเราทั้งสามคนเนี่ยต้องขอเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะพี่ๆ
ครับ
เดี๋ยวไงคลิปหน้าเนี่ยเราทั้งสามเนี่ยกล่าวว่า จะเอานะครับของกินเนี่ยมาให้ลูกผีโพงและคุณลุงผีโพงนะครับ มารับประทานกันนะครับพี่ๆก็โอเคครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราทั้งสามคนนะครับ
ครับ ครับผม
ขออนุญาตเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะครับ
ครับ
เพราะตอนนี้เนี่ยลิ้นและยุงเนี่ยกัดผมเนี่ยเต็มเลยนะครับ
ใช่ครับแล้วมันดึกไว้แล้วนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมนะครับ ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ